จ้าตั้งมาหน้าเท้า เอาลิงไต่ลาวมาแล้วอีกนิดเดียวเอาละว่าเกือบได้ เอาดู
มันก็
แน่นอนจ้า
ก็ไม่มีใครเล่นได้นะครับ
ว่านี่นะครับไม่ใช่ง่ายครับท่านผู้ชม
มีคนบ้าๆบอๆนะครับ เจ้าเอ็ม
ลูกต้องลอดบ่วงข้างหน้าแล้วก็ต้องออกบ่วงข้างหลังนี่ลอดอย่างนี้แล้วก็ต้องออกอย่างนี้
นะครับ ชมเอา
อ่าทำไมลอดบ่วงนี่ถือว่าไม่สมบูรณ์ อ่า เอาละเตรียมตบมือ ว่านิดเดียวอ่าแล้วหมายเลขหกจะยืนทำ อ่า ไขว้เข่านี่ครับหมายไขว้หน้าโดยเข่าลูกนี้เข้าไปก็คะแนนเก่าก็ยี่สิบครับ คะแนนใหม่นี่ให้สี่สิบคะแนน
ใช่ที่
ครับนี่ลูกไขว้หน้าด้วยเข่าสวยงามว่าจังหวะนี่ยกนิดเดียวหมายเลขหกก็ทีบเอา อ่านี่ลูกผุยว่า
เออ
สวยงามครับ ตั้งว่า
ใช่บีทใช่
ตั้งไว้อ่าอ้าวเฮ้ย
ใช่เลย เนี่ยละเออ
นี่ ให้เท่าไหร่พี่
เนี่ย ใช่
เท่าไหร่ครับ
มัน เนี่ยบีทอะใช่
ห้าสิบคะแนนแล้วอ่า
เนี่ยถูกเลย
นี่ครับมะนาวตัดครับแหมต้องเอาเท้าซ้ายค่อมลูกแล้วต้องเอาข้างขวาเตะครับต้องหมุนตัวกลับด้วยโอ้โหมันอันตราย
ใช่ เนี่ย
มันอันตรายนี่ครับแม่
ถูก เนี่ยถูกเลยใช่เลย
เออเสียดายครับหมายเลขหกไม่ไหวนั่นแล้ว
ใช่เลย เนี่ย ไอ้บีทใช่
ถ้าหมายเลขหกไหวแล้วแม่บานนี้เข้าไปหลายลูกแล้ว
เว้ยเอ็มแม่งสู้ไม่ได้หรอก
หมายแล้วก็น้องหญิงก็วอร์มแล้วจ้ะ
อ้าวบีท
นี่เป็นทีมแรกของประเทศไทยครับการประปานครหลวง
ดีมากได้
อ่าเป็นแล้วก็ทีมหญิงทีมแรกของประเทศไทย
เออ ได้ได้
อ่าเอาว่ามะนาวตัดเอา
ดี เบาเบายัง
นี่ นี่ก็มะนาวตัดครับว่าเอาเอ็มเอายังไงดีเอา
ถูกถูก
อ่าตั้งไว้เข่าสิบห้านะครับ อ่าไว้เข่าก็ยี่สิบห้ายี่สิบครับ ว่า
ว่า เอาละ เอาใหม่เอาใหม่
อ่าตั้งมา ว่าวอร์มแล้วเออ นี่ก็มะนาวตัดครับว่า
เอาเกมแม่นเลยอ่ะ
อ้าวนี่มันต้องนี่โอ้โหศอกไปหมดท่าแล้ววะเอ็ม โอ้โดนศอกกันแล้ว
ครับขอบคุณ homelandchonburi ดอท คอม ครับ ครับก็ขอขอบคุณ homelandchonburi ดอท คอม นะครับที่ให้การ สนับสนุนกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงครับ สวัสดีครับ
เยี่ยม สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณ homelandchonburi ดอทคอม ที่ให้การสนับสนุนตะกร้อลอดห่วงครับ
แน่ครับอ่าเดี๋ยวดูนี่หน้าเท้าอีกสิบคะแนนหมายเลขสี่จ้าอ่าน้องเจี๊ยบนี่นักกีฬาทีมชาติครับ แล้วก็ลอดบ่วงสากลโอ้โหสดน้ำกันสบายใจเลยครับอ่า ข้างหลังมาเอาละหน้าเท้าชน ใครอยากจะชมท่าไหนครับว่าใครยังมีรางวัลให้นักกีฬาอ้าวบอกได้เลยลายสิบห้าคะแนนหมายเลขห้าอ่าลายสิบห้าลายสิบห้าว่า กติกาใหม่แล้วเอา เครื่องคิดเลขการบายเลยทีนี้ อ่าอาจ้าอันนี้ครับโครงการช้างเผือกครับว่าเล่นตะกร้อตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ลานลงกรนะครับอ่า ตั้งมาไม่ถึงจ้าเอาละหมายหมายเลขเจ็ดหมายเลขหนึ่งหมายเลขหกนี่จบหมดแล้วอ่าเนาะ ว่าในกีฬาตะกร้อต้องว่า หน้าหน้าเท้ามานี่ครับนักกีฬาทีมแรกในประเทศไทยประเภททีมหญิงครับการบาลนครหลวง นี่ครับว่า ฝึกสอนโดยอาจารย์สมศักดิ์ชูชื่นข้างหลังยี่สิบคะแนนครับหมายเลขสี่ครับเอาละไปอีกแล้ว ตอนนี้ผู้ชาย
ขอขอบคุณ homelandchonburi ดอทคอม ขอขอบคุณ homelandchonburi ดอทคอม ค่ะ ขอขอบคุณ homelandchonburi ดอทคอม ค่ะ